เก่งหลายอย่างไม่รู้จะเริ่มธุรกิจอย่างไรดีนะคะโค้ชเอสอาจจะบอกว่าเผอิญว่าได้รับข้อความจากใน inbox นะคะหลายๆข้อความเข้ามาถามว่าเนี่ยตัดต่อก็เก่งทำภาพก็เก่งพูดก็ได้ ทำคลิปก็ได้หรือว่าขายของก็ได้นะคะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสิ่งที่คุณทำเนี่ยเราบอกว่าคุณทำได้ดีหลายๆอย่างต้องบอกว่าเป็นข้อดีมากๆนะคะเพราะว่าไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นธุรกิจหรือจะทำอะไรมันไม่ได้มีทักษะเดียวนะคะที่คุณจะทำให้คุณเติบโตธุรกิจได้อย่างเช่นอย่างโค้ชเอสเนี่ยเวลามาทำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะคะการที่เราจะทำออนไลน์เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ทักษะการพูดทักษะการออกมาหน้ากล้องแต่จริงๆแล้วมันต้องมีทักษะในเรื่องของการทำการตลาดด้วยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณมีความเก่งในหลายๆด้านมันก็จะเป็นเหมือนตัวช่วยนะคะที่จะทำให้ธุรกิจของคุณนะคะเติบโตได้ในหลายๆมิตินะคะถ้าวันนี้บอกว่าเฮ้ยคุณจะเริ่มมาทำออนไลน์เนี่ยแล้วคุณมีความเก่งหลายๆด้านโค้ชเอสอยากให้คุณนะคะลองจากสิ่งที่คุณถนัดที่สุดก่อนเพราะคุณเวลาออกมาพูดคุณจะดูมั่นใจเวลาคุณออกมาสอนนะคะอาจจะออกมาให้ความรู้ก่อนเพราะว่าการตลาดที่ดีที่สุดนั่นคือการที่ได้ทดลองเองด้วยยิ่งออนไลน์เนี่ยนะคะคุณสามารถเริ่มต้นได้เลยนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณเก่งหลายอย่างแล้วจะเริ่มต้นยังไงดีให้เอาสิ่งนะคะที่คุณถนัดที่สุดออกมาให้ความรู้ก่อนนะคะให้ความรู้แล้วก็ลอง test กับตลาดเลยนะคะว่ามีคนทักเข้ามาใน inbox หรือเปล่าถ้ามีคนทักคุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้เขาก่อนเบื้องต้นแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ให้เป็นไอเดียแบบนี้สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะเริ่มต้นออนไลน์แต่รู้ว่าตัวเองมีความถนัดหลายๆด้านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ